ทำกายภาพเท้ามา มาเป็นเล็บขบมือ อืมดูดิ
อืมนั่นแหละที่หนูรู้สึกมันมันเจ็บก็เจ็บมันคันก็คัน
ใช่ แต่ตรงเนี้ยมันมีเล็บอยู่ด้วย นิดนึงนะ
อ๋อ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 
<laughs>
สุดยอดเลย กองเชียร์
มีมีแต่คนให้ไอ้พวกนี้เป็นมาหมดแล้ว รู้เลย รู้เลย ตรงเนี้ยสุดยอด
จริงเหรอ
มันเป็นอยู่ พวกเราเป็นเพราะว่าเราเป็นนางแบบ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
ย
มันเจ็บเว้ย ข้ายังช่วยร้องเลยเนี่ย ข้าเข้าใจความรู้สึก
เมื่อกี้ร้องไห้ยังอ่ะ
ยังเลย
แหมลูกข้าเนี่ยแผนกซ้ำเติมเนาะ
อืม
อืม อืม
อืม
อืม ดูดิ แต่มันเบาแล้วนะ
เบาแล้ว
เนี่ย
ตอนแรกหนูเอาทิ่มลงไม่ได้เลย
ใช่ ที่แรกกดไม่ได้เลย เนี่ย ตอนเนี้ยบีบไปแล้ว
เจ๊ดูข้างนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวดู เนี่ยดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่เป็นไร
มันต้องใส่ยาอะไรไหมมันถึงจะนิ่มลงหรือมันมันทำไม่ได้เลย
ก็ผิวหนูโคตรนิ่มอยู่แล้วเลย
เออแล้วมันเป็นได้ไงอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นหนังใต้เล็บ เป็นหนังใต้เล็บนะเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยหนังแข็งนะ
หนูก็ว่าหนูเป็นคนแบบเออหมายถึงว่าตรงเนี้ยบางนิดนึงก็แบบแสบแล้วอะ
เนี่ยหนังหนัง หนังใต้เล็บแข็ง